สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามานำเสนอล้อแท้ติดรถกันต่อนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อตัวท็อปนะครับตัวนี้ท็อปสุดแล้วนะครับของรถ Honda Civic เอฟ ซี Cat นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อที่อยู่ในเลเวลบนสุดเลย นะครับเป็นล้อตัวท็อปเลยนะนะครับตอนนี้ นะครับเป็นรุ่น เอฟ อี แล้ว เอฟ ซี Cat จะมีล้ออยู่ลายเดียวที่เป็น อาร์ เอส นะครับแต่เพียงแค่ต่างกันตรงที่เป็นตัว minor change หรือไม่ใช่ minor change ต่างกันแค่สี นะครับมันจะเหลือบรมดำกับสีเงิน นะครับถ้ารมดำที่เขาเรียกสีชา มันจะเป็นตัว minor นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับก็จะมี ตา Honda Motor นะครับอันนี้ นะครับ Honda Motor นะ นะครับ อ่าชัดเจนนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ด กว้างเจ็ดนะครับ offset อยู่ที่สี่สิบห้านะ นะครับ offset อยู่ที่สี่สิบห้านะ นะครับชัดเจนนะครับตัวนี้ล้อแท้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อล้อเช็คก่อนได้เลยครับ สวยงามนะครับชัดเจนนะ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Honda ห้ารูทุกคันเลยนะ นะครับ Accord Civic ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี Stream Step Wagon ได้หมดนะครับถ้าอนาคต Honda ออกรุ่นใหม่มาอีกที่เป็นห้ารูก็ใส่ได้เหมือนเดิมเพราะว่า Honda จะมีห้ารูระบบเดียวนะครับสนใจสอบถามมาได้นะทั้งชุดราคาไม่แพงนะครับล้อหน้าใช้ได้ล้อแท้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับก็ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ